เพื่อนๆที่ทำธุรกิจคนไหนมีปัญหาหาคนทำงานไม่ได้เพราะว่าเราทำงาน หก วันบ้างครับ เมื่อวานครับวิมีโอกาสได้เจอผู้ประกอบการนะครับแล้วก็คุยกันครับว่าเขาเนี่ยหาคนไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยต้องทำงาน หก วันครับอันดับแรกก่อนครับก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วครับธุรกิจเราครับมันมีความจำเป็นจะต้องทำงาน หก วันเต็มทุกๆตำแหน่งหรือเปล่า อันนี้เราไม่ได้พูดถึงนะครับว่าไอการทำงาน หก วัน ห้า วันเนี่ยมันต่างกันยังไงเพราะเดี๋ยวอันนั้นมันจะเป็นเรื่องดราม่าไปอีกนะครับแต่จริงๆแล้วครับถ้าเกิดว่าบริษัทเราเป็นบริษัทที่ทำงานมา หก วันตลอดนะครับแต่แน่นอนครับด้วยไลฟ์สไตล์ของคนสมัยนี้ครับมันก็จะมีความรู้สึกที่ว่าอาจจะอยากทำงานน้อยวันนะครับมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนครับในมุมของเราในมุมของผู้ประกอบการครับเราก็คงต้องมาดูครับว่าเรามีความจำเป็นจะต้องทำงาน หก วันทุกแผนกจริงหรือเปล่าแน่นอนครับในบางหน่วยงานถ้ามีความจำเป็นนะครับเราก็คงต้องคงไว้ตามนั้นนะครับแต่ถ้าเราหาคนได้ยากด้วยเงื่อนไขของเวลาทำงานเราก็คงต้องมาปรับเกณฑ์การจ้างครับเช่นคนที่ทำงาน หก วันกับคนที่ทำงาน ห้า วันเรื่องของผลประโยชน์นะครับหรือว่าเรื่องของผลตอบแทนต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำครับนอกเหนือจากการแข่งขันกับตลาดให้ได้นะครับในเรื่องของคู่แข่งลูกค้าแล้วครับในเรื่องของการแข่งขันเพื่อจะดึงคนที่มีศักยภาพเข้าองค์กรอันนี้ก็สำคัญมากเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับองค์กรเราก็ต้องปรับหาครับ